ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี ผมบอกกับคุณเลยนะ ที่คุณเต็ม ตอนที่คุณเดินเข้ามานะ
ทุกคนจะเงียบกริบ
อยากรู้คุณชื่ออะไรนะ
รู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหว
แค่อยากคุณเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิก ผมให้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะอยู่ด้วยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้ จะยอมปรับตัวเป็นคนดีเห็นผมเงียบๆแบบเนี้ยผมก็รักเป็น จะไม่รักจะไม่สูงจะไม่เถียงจะไม่บ่นผมไม่ได้ล้อเล่น
จะรับโทรศัพท์ทุกเวลา
จะพิมพ์ตอบเธอไม่เบื่อค่ะ
และต่อจากนี้
ก็สัญญาจะอยู่เคียงคู่
เป็นลิปตา
คุณอาจจะเจอคนไม่ดีและคนที่เจ้า
สวัสดีครับผมบุญนพนาถครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่าบุญเปรมซานต้าแล้วก็บาสนะครับได้ร่วมกัน paint กระเป๋าด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เพื่อนำมาประมูลใช่ครับผมแล้วก็เงินทั้งหมดไปสมทบ
สมทบร่วมบริจาคทุนนะฮะ
บอกเป็นคำว่าอะไรดีกว่าให้คนที่ได้ไปดูเอง
ต้องไปประมูลแล้วก็ลอง
ถูกต้อง
นะครับผม
ให้ทำท่าประกอบ
ได้
ครับผม
คำว่าสู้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 ของแต่ละคนจะเป็นท่าไหนดีพร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวพี่นาวจะทำพร้อมกันนะคะเอาแล้วนะเอายัง
ครับ ออกไหมฮะได้ไหมฮะพี่ดอกไหมฮะ
ออกมาฮะน่าจะเป็นท่าเดียวกันหมด
เฮ้ย
ไม่กี่ท่าหรอกฮะ
เราต้องฉีกกฎเราต้องแตกต่างมาก
เออแบบไม่ซ้ำใครนะ น่ารักเลย
ท่าเดิมทุกความรู้สึก
บอกแล้ว
ไปครับสองนิ้วอย่างเดียว
โอเคค่ะมาสุดท้ายนี้นะคะให้ฝากผลงานไว้หน่อยดี
เอิร์ธนะฮะเอิร์ธเลยจะพูดไหมครับเอิร์ธ
ฝากเอิร์ธเลยแล้วกันครับแล้วก็ฝากผลงานทุกๆงานของค่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากคิดถึงพวกเราก็ย้อนดู 12%หรือด้ายแดงได้นะครับ
โอเคก็เอาเป็นว่าฝากหนุ่มๆบ้านบาร์บี้ซา